มารีวิวสไลม์สูตร Black Bar กันนะคะ อันนี้คือเราเปิดรับออเดอร์แล้วนะ มีทุก มีทุกสีค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาสีขึ้นมาให้ดูนะ แป๊บนึง เสียงจิ้มฟินนะ ถ้าฟังดีๆอ่ะ อันนี้เราจิ้มกับเป็นกระดาษลังไง มันเป็นลังเนี้ย ดูดิ เราวางใช้วางถ่ายนะ มันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ นี่นะคะฟังเสียงกัน เราค่อยได้ยินเลย ได้ยินแต่กระดาษลังอ่ะ จิ้มบนไหนดี บนนี้บนนี้ จิ้มบนนี้บนนี้ จิ้มบนนี้ดีกว่า เสียงจิ้มฟินนะ โอเคค่ะ อันนี้คือชื่อสูตรว่า Black Bar นะ จะมีทุกสีนะคะ แล้วอันนี้มันจะเหมือนมันจะใส่กากเพชรด้วยนะ ถ้าเกิดดูดีๆถ้าเกิดเห็น มันจะใส่กากเพชรด้วย เห็นป่ะ แต่กล้องเราไม่ค่อยโฟกัสอะมันเราถ่ายกล้องหน้านะ ค่ะ เดี๋ยวมาดูสีกันเลยนะ แป๊บนะ กล่องอุปกรณ์ทำสไลม์เรา ก็จะมีสี กล่องสีนั้นนะ นี่นะคะ อันนี้จะเป็น ของ Black Bar นะคะ Black Bar ทำจากกาวใสนะ ใช้สีสี เราใช้สีดำทำอะสีดำเนี่ย เราใช้สีดำทำ Black Bar นะ นี่นะคะ เราใช้สีดำทำ สำหรับนี่นะคะจะเป็นสีทั้งสีของ Black Bar นะคะ เฉพาะสูตร Black Bar นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นสูตรใสนะคะ ใสปลิ้งเลยแบบใสเลยอะ ใสเลยนะคะ ก็จะเป็น อุ้ย หกเบยหกเบย ไม่เป็นใย นี่นะคะเป็นสีใส อันนี้จะเป็นสี เหลืองไข่ สีเหลือง สีแดง อันนี้จะเป็นสีเขียวนะ เนี่ยสีเขียว อันนี้ก็จะเป็นสีที่หมดแล้ว นะคะ อันนี้สีใสจะมีเท่านี้เนี่ยแหละ เดี๋ยวเราจะไปซื้อสีส้มมาเพิ่มนะคะ เดี๋ยว เอาไว้ไงก็มีมีสีส้มด้วยนะคะ มีสีส้มแล้วก็ สี ส้มแดงนะคะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็มาแจ้งแค่นี้แหละ บ๊ายบาย